ครับสวัสดีครับพี่น้อง FC โอ้โหผู้ติดตามทุกท่านวันนี้นะแม่วันนี้โคตรเสียดายเลย ผมต้องไปโตเกียวไปรับลูกชายกับลุงสือ ไอ้ย่าเนี่ย พี่น้อง FC จากญี่ปุ่นของจริงนะสองคนนะอุตส่าห์ขับมอเตอร์ไซค์มาหาผมกะว่าวันนี้จะขี่ด้วยกัน จะพาผมไปในที่สวยๆดูด้วยครับเขาเตรียมรถกันมา โอ้โหนี่ดู นี่นี่คนนี้เจ้าของรถเขาคนนี้นะ นี่อีกคันหนึ่งนี่โอ้โหซูซูกิสวยงามเนี่ยมือโปรของ
สวัสดีครับ
จริงเลยนะโอ้โหอยู่เมืองไหนนะน้องอยู่เมืองไหนนะ
อยู่อุซุโนมิยะครับผม
อุซุนามิห่างจากนี่เท่าไหร่
ประมาณสี่สิบโลครับ
โอ้โหเห็นไหมอยู่ด้วยกันนะอุซุนามิอ่ะ
พี่น้องอะ
อ๋อพี่น้องกันเลยโอ้โหเหมือนอันนี้พี่น้องกันโอ้โหสุดยอดขอบคุณมากนะวันนี้โอ้โหเสียดายนะเปลี่ยนแผนไปรับลูกชายซะแล้วแม่ไม่งั้นได้อร่อยแน่โอ้โหนี่น้องๆเขาจะพาผมไปนะไปที่ที่สวยที่สุดที่ไหนนะที่แม่ที่นิโก้ผมว่าเด็ดแล้วนะ
เออ ใช่ครับเขตเขตนิโก้จะมีหลายที่ครับอาจารย์ที่มอเตอร์ไซค์เขาไปขี่นะฮะที่คนคนไทยส่วนมากเขาไม่รู้เพราะว่าเขา
อ๋อ โอ้นี่เห็นไหม
เขาจะไปเฉพาะวัดหรือไม่ก็ทะเลสาบใช่ไหม
อ่า อ่า
แต่สำหรับทางที่ขี่มอเตอร์ไซค์จริงอ่ะคนญี่ปุ่นอ่ะ
อ่า อ่า
จะมีผมผมไปมาหมดแล้ว
โอ้โหนี่งวดหน้าขอขอใช้บริการหน่อยน้องโอ้โหนี่ เขาตามมาเสียดาย แม่เจ้าอย่าไม่งั้นแล้วมึงอร่อยแน่เอ้ยขอบคุณมากเลยน้องโอ้สุดยอดนะอยู่ที่นี่มีความสุขดีนะ
ก็มีความสุขครับ
พี่ชอบมีความสุขมากอากาศก็ดีอะไรก็ดีอยู่หลายปีหรือยัง
ครับ
หลายปีแล้วครับ
ยี่สิบปีแล้วครับ
โอ้ฮะ
มากลับไปเมืองไทยขี่รถเที่ยวเมืองไทยก็ไปที่วัดที่วัดอาจารย์สุขวีครับ
วันหน้านี่ขอนะ ขอเป็นเจ้าภาพพาเที่ยวหน่อย
ได้ครับ
ถ้าไปเชียงรายงวดหน้านะ
โอ้ ทุกทีอ่ะผมไปวัดร่องขุ่นอ่ะผมขี่รถไปกับเพื่อนๆใช่ไหมไปวัดร่องขุ่นอ่ะผมไม่เคยเจออาจารย์เลย
น้องไปพี่พาขี่ อืม ดีงวดนี้เจอแน่เดี๋ยวขอเบอร์โทรศัพท์กันได้
เจอเจอแต่ไอไอไอตัวสแตนอย่างเงี้ย
ขอบคุณมากขอบคุณมากครับพี่น้องนี่สุดยอดจริงๆนะด้วยความรักกันจริงๆเนี่ยมาหากันเนี่ย
ลางานมาเลยอาจารย์
ขอบคุณมากขอเดี๋ยวลางานมาเลยโอ้ขอบคุณมากน้องขอบคุณมากสุดยอดโอกาสหน้านะเรามาขี่กันนะครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับ